สวัสดีครับสำหรับขั้นตอนนี้ครับเราก็จะมาลองศึกษาตัวอย่างนะครับการทำงานกับไฟล์ด้วยการเขียน source file นะครับในภาษา C ก่อนที่จะทำการ compile แล้วก็ดูผลการทำงานนะครับ ในตัวอย่างนี้ครับผมทำการทดลองสร้างไฟล์นะครับที่ชื่อว่า test.txt นะครับซึ่งภายในไฟล์ test.txt ครับก็จะมีข้อความที่อยู่ภายในไฟล์นะครับก็คือ hello test ตัวนี้นะครับ ซึ่งผมได้ทำการสร้างไฟล์นะครับที่ชื่อว่า test.txt แล้วทำการเก็บไว้ใน drive C นะครับ ก่อนที่จะทำการทดลองในการที่จะใช้คำสั่งของภาษา C ทำการเปิดไฟล์นะครับดังที่เราได้มีการเรียนรู้ในเรื่องของการใช้ภาษา C ในการทำงานกับไฟล์นะครับ ผมทำการปิดนะครับในส่วนของโปรแกรม Notepad ตัวนี้ไปก่อนนะครับซึ่งข้อมูลภายในไฟล์ก็คือ hello test นะครับ ในส่วนของ source code ที่เราจะทำการเขียนนะครับผมใช้โปรแกรม Turbo C++ นะครับในการเขียน source file นะครับเพื่อทำการทดลองการใช้คำสั่งในภาษา C นะครับสำหรับการทำงานกับไฟล์ ส่วนแรกที่จะทำการเขียนนะครับเราอาจจะ มีรูปแบบการสร้าง ไฟล์ขึ้นมาโดยทั่วไปก็คือเลือกไฟล์ new นะครับแล้วก็ทำการตั้งชื่อไฟล์แล้วก็ save ในส่วนของ source file นะครับไว้ใน directory ใดก็ได้นะครับ เมื่อปรากฏหน้าต่างของ editor นะครับ Turbo C ขึ้นมาแล้วเราก็จะทำการเขียน source code ดังนี้นะครับบรรทัดแรกก็จะเป็นคำสั่ง include นะครับ include เอา library stdio.h เข้ามานั่นเองนะครับ สำหรับในส่วนของ main โปรแกรมนะครับจะเริ่มจากนะครับฟังก์ชัน main นะครับจุดเริ่มต้นของโปรแกรมที่เราจะทดลองในการทำงานกับไฟล์ก็จะเริ่มจากปีกาเปิดตัวนี้จนกระทั่ง จุดสิ้นสุดก็คือปีกาปิดนะครับ คำสั่งแรกที่เราจะทำการเขียนนะครับเพื่อที่ทำงานกับไฟล์ก็คือฟังก์ชันไฟล์ file นะครับตามด้วยในส่วนของ pointer ที่ทำการอ้างอิงก็คือ นะครับดอกจัน fp แล้วก็ปิดท้ายด้วย semicolon นะครับ ซึ่งก็จะเป็นการสร้างตัวแปรสำหรับการเก็บค่าตัวชี้ตำแหน่งไฟล์นั่นเองนะครับตามคอนเซปต์ของการทำงานกับไฟล์ที่ต้องมีการ สร้างตัวแปรเพื่อชี้ตำแหน่งและทำการเปิดไฟล์นะครับเราจะทำการเปิดไฟล์จากการใช้ ฟังก์ชัน fopen ในภาษา C นั่นเองนะครับโดยที่ fopen ต้องการอะไรประกอบบ้างนะครับต้องการตำแหน่งของไฟล์ที่จะทำการเปิดในที่นี้ก็คือไฟล์ที่ผมได้ทำการทดลองสร้างขึ้นมาชื่อว่า test.txt ซึ่งท่านสามารถที่จะสร้างไฟล์ .txt ใดๆก็ได้นะครับลงไปไว้ใน hard disk นะครับเพื่อที่ทำการทดลองในการเปิดไฟล์นะครับสามารถที่จะตั้งชื่อไฟล์ได้ตามความต้องการเช่นเดียวกันนะครับ ต่อนั้นโหมดในการทำงานกับไฟล์ดังที่เราได้มีการเรียนรู้ในเรื่องของโหมดของการเปิดไฟล์นะครับในที่นี้จะใช้โหมด R ก็คือการ read อ่านข้อมูลภายในไฟล์ออกมานั่นเอง มีการสร้างตัวแปรขึ้นมาร่วมในการทำงาน1ตัวครับก็คือตัวแปร char นะครับตัวแปร char ชื่อว่า ch นะครับ โดยค่าที่ได้จากการอ่านก็จะเก็บไว้ในตัวแปร ch ตัวนี้นะครับ จากนั้นก็มีการ test เงื่อนไขขึ้นมาด้วยการใช้ if นะครับ if ตัวแปร fp นะครับ fp ทำการเก็บการ fopen หรือว่าการเปิดไฟล์ลงไว้ที่ตัวแปร fp นะครับ ถ้าตัวแปร fp มีค่าเท่ากับค่าว่าง ก็คือจะใช้ในการตรวจสอบในกรณีที่ไม่มีไฟล์อยู่นะครับใน directory นั่นเอง ก็จะบอกว่า cannot open file นะครับ จากนั้นครับเราจะใช้ do while นะครับมาร่วมในการวนรอบเพื่อที่จะดึงเอาข้อมูลภายในไฟล์ออกมานะครับทำการแสดงผลในกรณีที่ไฟล์มีข้อมูลมากๆนะครับ เราก็ใช้การวนรอบดึงข้อมูลออกมาทีละบรรทัดนะครับ จากการใช้ฟังก์ชันของภาษา C ดังนี้นะครับ เราจะใช้ฟังก์ชัน fgetc ตัวนี้นะครับ เพื่อที่จะแสดงค่าอักขระที่เก็บไว้ในตัวแปร ch นะครับ ซึ่งเรามีการสร้างตัวแปร ch ขึ้นมานะครับ เก็บไว้ในตัวแปร ch และทำการ print นะครับในส่วนของข้อมูลที่ทำการวนรอบ แล้วก็ทำการ fget วนรอบดึงออกมาอ่านนั่นเองนะครับ จนกระทั่งสิ้นสุดหรือว่าจบข้อมูลภายในไฟล์นะครับ ch เท่ากับ eof นะครับ และทำการปิดท้ายนะครับด้วยการใช้ fclose นะครับ ปิดท้ายในส่วนของตัวแปร fp ก็คือการทำงานกับ directory drive C นะครับ ไฟล์ชื่อ test.txt ที่เราได้มีการเปิดขึ้นมาอ่านนั่นเองนะครับ ก่อนที่จะจบโปรแกรมนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะเห็นได้ว่าองค์ประกอบทั้งหมดในการทำงานกับไฟล์ก็จะครบถ้วนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเรียกใช้ฟังก์ชันไฟล์ แล้วก็มีตัวแปร pointer สำหรับการชี้นะครับว่าต้องการที่จะให้ไปทำงานที่ไฟล์ไหน fopen ทำการเปิดไฟล์ขึ้นมานะครับ สร้างเงื่อนไข test ไฟล์นะครับ กรณีที่ไม่มีไฟล์ก็ขึ้นข้อความว่า cannot open file นะครับ ใช้ do loop ในการวนรอบเพื่อที่จะทำการประมวลผลกับไฟล์ด้วยการ fget นะครับ อ่านทีละบรรทัดทีละบรรทัดวนรอบไปเรื่อยจนกระทั่งข้อมูลในไฟล์หมด และสิ้นสุดก็คือการ fclose ปิดไฟล์นั่นเองจากนั้นครับโปรแกรม Turbo C นะครับ debug เพื่อที่จะทำการ run นะครับ ก็จะได้หน้าต่างของ Turbo C ที่ run ออกมาหรือว่า compile ออกมาเป็นไฟล์ .exe ให้เราใช้งานนะครับ เราก็จะเห็นข้อความ hello test นะครับ อยู่ในไฟล์ที่เราทำงานด้วยก็คือ test.txt นั่นเองนะครับ ซึ่ง Turbo C ก็จะแสดงหน้าต่างออกมาเป็น interactive นะครับ เพื่อที่ให้เราเห็นการ execute ของตัวโปรแกรมนั่นเองนะครับ เราก็สามารถที่จะเห็นข้อความภายในไฟล์ที่เราได้ทำการเปิดขึ้นมาประมวลผลนั่นเอง และนี่ก็คือพื้นฐานนะครับในการที่เราจะทำงานกับไฟล์ด้วยฟังก์ชันไฟล์ในภาษา C ครับ ขอบคุณครับ